ท่านสาธุชนผู้เจริญ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ และสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ คือการพิจารณาให้เห็นตัวเราหรือชีวิตตามความเป็นจริง พระองค์ทรงจำแนกองค์ประกอบของชีวิตออกเป็นห้ากอง หรือห้าหมวด ที่เรียกว่าเบญจขันธ์ เบญจะแปลว่าห้า ขันธ์แปลว่ากอง หรือหมวด มนุษย์เราส่วนใหญ่ มักหลงยึดติดว่า กายนี้ใจนี้เป็นตัวเรา เป็นของเรา แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งที่เราเรียกว่าคน หรือสัตว์นั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการประชุมรวมกันของธรรมชาติห้าอย่างชั่วคราวเท่านั้น หากแยกส่วนประกอบเหล่านี้ออกจากกันแล้ว ความเป็นตัวเราก็หามีไม่ ขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไรบ้าง ขอจำแนกแจกแจงตามพระอภิธรรม และพระสูตรดังนี้ หนึ่ง รูปขันธ์ คือธรรมชาติที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่ทรุดโทรมสลายไปได้ด้วยปัจจัยต่างๆ ได้แก่ ร่างกายของเรานี่เอง ประกอบขึ้นจากธาตุสี่คือ ปฐวีธาตุ ธาตุดิน ความแข็ง ความอ่อน เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง กระดูก อาโปธาตุ ธาตุน้ำ ความเอิบอาบ เกาะกลุ่ม เช่น เลือด เหงื่อ น้ำลาย ปัสสาวะ เตโชธาตุ ธาตุไฟ ความร้อน ความอบอุ่น ไฟที่ช่วยย่อยอาหาร ไฟที่ทำให้ร่างกายแก่ชรา วาโยธาตุ ธาตุลม ความพัดไปมา ลมหายใจ ลมในท้อง ลมที่พัดให้ร่างกายเคลื่อนไหว ข้อควรพิจารณา รูปขันธ์นี้ไม่เที่ยง เป็นรังของโรค ต้องบริหารรักษาตลอดเวลา และสุดท้าย ต้องแตกสลายกลายกันดินน้ำลมไฟตามธรรมชาติ สอง เวทนาขันธ์ คือการเสวยอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ แบ่งเป็นสามอย่างคือ สุขเวทนา ความสบายกาย สบายใจ ทุกขเวทนา ความรู้สึกเจ็บปวด ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยเฉย ไม่สุขไม่ทุกข์ ข้อควรพิจารณา เวทนาเกิดขึ้นเพราะมีผัสสะ การกระทบเป็นปัจจัย เมื่อหมดเหตุก็ดับไป ดุจฟองน้ำที่เกิดขึ้นและแตกไป
สาม สัญญาขันธ์ คือความจำได้หมายรู้ การกำหนดหมายที่ทำให้จำอารมณ์นั้นๆได้ เช่น การจำรูป สีเขียว สีแดง ทรงกลม ทรงเหลี่ยม การจำเสียง เสียงคน เสียงนก เสียงดนตรี การจำกลิ่น จำรส จำสัมผัส ข้อควรพิจารณา สัญญานี้เปรียบเสมือนพยับแดด คือภาพลวงตา บางครั้งเราจำผิด สัญญาวิปลาส คิดว่าเป็นจริงเป็นจัง แต่แท้ที่จริงก็เลื่อนลอย ไม่ใช่สาระแก่นสาร สี่ สังขารขันธ์ ในบริบทของขันธ์ห้านี้ หมายถึง ความคิดปรุงแต่ง หรือเจตนาที่ปรุงแต่งจิตให้ดีหรือชั่ว ไม่ใช่ร่างกายเป็นตัวบงการการกระทำ แบ่งเป็น กุศลสังขาร ปรุงแต่งให้คิดดี ทำดี เช่น เมตตา กรุณา ปัญญา อกุศลสังขาร ปรุงแต่งให้คิดชั่ว ทำชั่ว เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ข้อควรพิจารณา สังขารเปรียบเสมือนต้นกล้วย ดูภายนอกเหมือนมีลำต้นแข็งแรง แต่เมื่อลอกกาบออกทีละชั้นชั้น กลับไม่พบแก่นข้างในเลย ความคิดปรุงแต่งก็เช่นกัน หาสาระที่แท้จริงมิได้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ห้า วิญญาณขันธ์ คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ หรือความรู้แจ้งอารมณ์ทางทวารทั้งหก ได้แก่ จักขุวิญญาณ การเห็น รู้รูปทางตา โสตวิญญาณ การได้ยิน รู้เสียงทางหู ฆานวิญญาณ การได้กลิ่น ชิวหาวิญญาณ การรู้รส กายวิญญาณ การรู้สัมผัสทางกาย มโนวิญญาณ การรู้อารมณ์ทางใจ ข้อควรพิจารณา วิญญาณไม่ใช่วิญญาณล่องลอย หรือผีตามความเชื่อชาวบ้าน แต่เป็นกระแสการรับรู้ที่เกิดดับเร็วมาก เกิดที่ตาแล้วดับ เกิดที่หูแล้วดับ เปรียบเสมือนนักมายากล ที่หลอกลวงให้เราหลงเชื่อว่ามีตัวตนถาวร
ไตรลักษณ์ ความจริงของขันธ์ห้า พระพุทธองค์ทรงสอนในอนัตตลักขณสูตรว่า ขันธ์ทั้งห้านี้ ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ขันธ์ทั้งห้าไม่เที่ยง มีการเกิดและดับตลอดเวลา ทุกขัง ขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถูกบีบคั้นด้วยการเกิดดับ อนัตตา ขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้อย่างใจหวัง เช่น เราสั่งร่างกายไม่ให้แก่ไม่ได้ สั่งใจไม่ให้ทุกข์ไม่ได้ บทสรุปและข้อปฏิบัติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความเสียใจทั้งหลายในโลกนี้ เกิดขึ้นเพราะเรามีอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราของเรา ขันธมาร ในเพนปินตูปมสูตร พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้อย่างน่าฟังว่า รูป เปรียบเหมือนกลุ่มฟองน้ำ ดูเป็นก้อนแต่ข้างในกลวง เวทนา เปรียบเหมือนต่อมน้ำ เปราะบาง แตกง่าย สัญญา เปรียบเหมือนพยับแดด ภาพลวงตา สังขาร เปรียบเหมือนต้นกล้วยไม่มีแก่นสาร วิญญาณ เปรียบเหมือนนักเล่นกล หลอกลวง เมื่อผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงดังนี้ ย่อมเกิดนิพพิทา คือความเบื่อหน่ายในกองทุกข์ ย่อมคลายความยึดติด วิราคะ และเมื่อจิตไม่ยึดติด จิตย่อมหลุดพ้น วิมุตติ เข้าถึงความสงบเย็น คือพระนิพพาน ดังนั้น ขอให้เราท่านทั้งหลายหมั่นเจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้ลงในกาย ในใจ ดูการเกิดดับของรูปนามของขันธ์ห้านี้เนืองๆ เพื่อไถ่ถอนความเห็นผิดว่ามีตัวตน อันจะเป็นทางนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวร